เจ้านั่ง
ต้องอ่านบ้างดิ อ่านมานั่งนี่
แต่เขาเชียงนั่งอ่านกัน
ติ
เชียงนี้นั่นเชียงนั้นเจ้าเอาอ่านกัน เอาคนมาเก็บเห็ดเขาไปอ่านกัน
มันมีคนมาเก็บเห็ดดีกว่าไปอ่านเครื่อง มีเครื่องนี่เด้
นั่ง บอกเลยตัว
หน้ามน มากินข้าวละ มายามพี่น้อง เย่เย่เจ้านาย มากินข้าวกินข้าวน้ำกันเด้อจ้า
นั่งลงดีๆปุ่นเอาแนวมานั่ง
มานั่ง
หมอนน่ะนั่งหมอนนั่ง
นั่งสิแล้วเป็นยังดอก เอาประมาทเราเลย
กัน เนี่ยว่างเขา
กองข้าวเหนียวกินข้าวเด้อป่นกบพี่น้องปลาทางโกเพีย ของแก้มตำบักหุ่ง มากินข้าวน้ำกันเด้อจ้าแคบหมูพี่น้อง ผมกินมาม่า <laughs> ผมกินมาล่าครับมื้อนี้ หนูนามากินข้าวมาฮอดบ้านแม่จ้อยแล้วล่ะ แซ่บคักแซ่บคัก แซ่บกว่าหมู แซ่บกว่าหมูกระทะ มาเด้อมาจำป่นพี่น้อง สวัสดีค่ะนุ่มหนามน พี่นัทน้องเสือไม่กินข้าวเสือ โอ้ยป่นกบแซ่บแซ่บมาหอดบ้านไม่จ้อยแล้วล่ะ คุยป่นกบ คุยป่นกบ
เปิดเสียง
พี่นัทยายจอยสวัสดีครับยายจอยสวัสดีน้องเสือเนี่ย
เดี๋ยวผมก็เปิด
สวัสดีครับพี่นัท
ผมก็เปิดรอก่อน
จำป่นไปถูกแก้วจำหมีแมวหงมาโอ๊ย ยายจอยยายจอยกินน้ำกันจ้ายายจอยอื่นกินข้าวมาเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
มาเด้อจ้าเด้อกินข้าวน้ำกันตำบักหุ่ง
ข้ายากพี่น้องจ้า สิมัดรวมเด้อพี่น้องเด้อ ยายจอยต้องเฮ็ดกับข้าวให้พ่อใหญ่ เฮ็ดกับข้าวให้ ผู้เฒ่าผู้เฒ่าข้าวก่อน
มาเด้อน้องเสือมาเด้อน้องหนูนะ หนามดมากินข้าวละ มาล่าแซ่บปะ กิมจิก็มี สมผักสมผักกาด
กับปน
ผักกาดกับป่นกบพี่น้องมาเด้อจ้า กินข้าวน้ำกันพี่น้อง ยายจวนสวัสดีครับ น้องเสือ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมซื้ออย่างไหนเมื่อวาน ผมชอบปีใหม่มาอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ สอบปีใหม่สิ มวนมวนเพื่อนในเด้อนะมัน แม่ไฟ น้องผู้ใจ มาได้ไปกินข้าวน้ำกันจ้า แซ่บๆครับพี่นัท สวัสดีค่ะบ้านน้ำน้องผู้ใจไม่กินปนกบแซ่บแซ่บ
ต่อไป
แซ่บครับแซ่บครับ มันนี่ก็ซ้อมอีก มืออื่นเอาแทนครับ แม่นจะเนาะมื้อนี้เบื้อนเข้าดาวเนาะ สวัสดียายจอยบัดนะสวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
มาเด้อมากินข้าว
สวัสดีค่ะโอ้ย
สากกินป่นกบสมาแซ่บเถอะเนาะบัดเนี่ย โอ้ย
คุยแน่กันว่าแซ่บ
ป่นกบตาแซ่บประสันน้องอันพูดใจว่า มันขนาดครับ ปีนี้ผมมวนก็มูสั่นนะมันว่า สวัสดีแม่ฝ้ายหนูนะมา สวัสดีครับยายจอย
เหงาเลยดิข่อย
มาได้จ้าเด้อตำบักหุ่งกินข้าวแซ่บๆน้ำกัน
หนาวหิมะลงเด้ออบต
หนาวหนาวเสือ ห้องของเฮีย
หัวพากันกินข้าว
หนาวอยู่ล่ะหนาวอยู่ หิมะตกเมื่อคืนนี่ พี่เกสร <laughs> หนามนครับพี่เกสรนะ พี่เกสรสวัสดีครับหนามนวะ
ไป หนาวมันก็บันไดปะ
หนามนสารคามแหม่บ้านหัวแอง เขานี่แม่อยู่ดอนกู้นี่แม่จอยทางวิไลเกษตรนี่แม่
โอ้ยหนาวมันก็จำตัวนั้นอยู่บ้านเขาตัวนั้นอยู่บ้านนั้นดอนดูตัวนั้น
เออบ้านนั้นดูบ้านนั้นดู หนามนสวัสดีจ้ายายจอยสวัสดีหนามน
อยู่บ้านดอนดูตัวนั้น
แซ่บครับมีปนเนาะแม่นแม่นแม่นน้องเข้าใจมาล่ะมาเอามาหุ้งกับมี
ลูกเจ้า
หน้าวิทยาลัย
บ่ดอนดูก่อยจักไล่อยู่หนาวมัน
คอยขึ้น30 นาทีพ่อแล้วงานส่งเจ้าหน้าพี่น้อง ตั้งบ้านอย่างนี้ยังดวง <laughs> คุณบอกไม่กินข้าวนะแม่ ป้นกบป้นกบ ป้นกบแซ่บแซ่บพี่น้อง ย่ำปุ๊ปุ๊ นั่งพัดกันมาเขากันนั่งกินข้าวอยู่พื้นคือบ้านเขาให้ หัวหน้าหัวหน้า
กับอันนี้ใส่นั่นสิท้ายมึง
พี่น้องเอ้ยเปีย <laughs> มากินมา <laughs> กินข้าวกินข้าวแล้วจ้าเนี่ย บักพริกอีหยังคือหวานค่ะ
พริกหยวกหวานหวานตัว ได้แม่ฝ่ายแม่ฝ่ายแม่ฝ่าย
แม่ฝ่ายคุณกู้ใจ
เต้ อ่ะ
หมากพริกหมากพริกนู่นนะ
หมากพริกไง กินโลด
โอ้ยน้องเสือโอ้ยล่ะขอบคุณรางวัลเด้อล่ะเด้อขอบคุณหลายๆเสือเอ้ยโชคดีปีใหม่ได้อล่ะให้อยู่ดีมีแห้งแล้วมันเรื่อยๆเด้อจ่อให้มา100 บาทให้ไป10 พัน
คุยกับแม่
10 เท่าพันเท่าแล้วจ้าคุณกู้นกสวัสดีจ้าแม่ฝ่ายผู้ใจว่าหมากพริกหยังขึ้นใหญ่เถอะครับหมากพริกหยวกหมากพริกหวานไหมล่ะมาเด้อจ้ามาเบิ่งหมอลำเสียงวีหกว่าสั่นผู้นกว่าอุ้ยจะม่วนแท้
จักแบบ
หวานหวาน
กินกับปน
สาธุคือกันครับพี่นัทขอบคุณจ้าขอบคุณน้องอ่ะขอบคุณทุกวันบายบายสิไปยามผู้สาวอีก <laughs> หนามนว่าจ้าละขอบคุณหลายเด้อหนามนแม่เจ้าหนูจักเจ้าอยู่
จ้าหนามนอยู่บ้านเขาอยู่บ้านอยู่บ้านดอนดู
อืม
ตะกี้เรามันตะข่อยได้สดเรามาดี
อืมมาปูสาดไว้แต่4 โมงมวนมวนๆเด้อคุณหนมมวนเพื่อแม่น้ำแน่ล่ะ
กันนุ่มหนามนน่ะ
สิเอาเบียร์ไปส่งผู้สาวมืออื่น
คุยเยอะจังนุ่มหนามนเราอยู่บ้านดอนดู
คุณออกมาเบิ่งไก่หอดซุ่มพ่วงว่าสั่นเบิ่งนั่นเบิ่งหมอลำตอนนี้นอนรอหมอลำแสดงว่าสั่นคุณออกว่า
เอายังมีเนี่ยผม
ขึ้น30 นาทีเด้อล่ะเด้อคนดังเนาะผมมาสั่น <laughs> หนาคนว่าขอบคุณน้องเสือไกลกันบ่ครับพี่นัทกับยายจอย70 กิโลกว่าติเฮายายจอยประมาณ70 กว่ากิโลนี่ล่ะล่ะ
ไกลหรอกเอาตัวบาน35 นาทีหมด
ขึ้นขึ้นทางด่วนมาข้าวเดียว แต่ว่าหิมะตกเนาะชุมพวงชุมพวงคู่นกว่า ไปฟังหมอลำนั่นเสียงดีหกอยู่ชุมพวง คุยบนกบพี่น้องหนาวบ่คู่นก แม่ฝ่ายว่าถ้าหนาวบ่คนนั้นน้องคู่ใจขืนเลยว่าได้ไปมื้อเช้านี่ล่ะ
ตะกี้เรามาหาข่อยดีๆที่เห็นนุ่มหนามนแต่ข่อยไล่
ผมรอบ่กลับยายจอย <laughs> หนาวว่าตาม
รอรอ
ผมรอบ่กลับยายจอยคนนั้น
ข่อยถึงจับเจ้าอยู่
อืม
ข่อยยังว่าสิไปหาเจ้าเลยข่อยแม่บ้านข่อยบ่ได้ไปข่อยฟ้ายาก
มาบ้านแม่นะอยู่เมืองย่างว่าสั่นเมืองย่างบ่หนาวจ้าผ้าห่มสองผืนคุณนกว่า
ขึ้นบ่แล้วเป็นโมงก็ขึ้นเลยเนี่ย
หืม จักนาทีแล้ว
ลูกขึ้นเท่าใดก็ขึ้นเลย
บ่ ข่อยสิได้โทรไปทางบ้านอยู่
บ่เคยได้เก้าหนึ่ง ยังบักโดน
ที่สุดเลยครับ ว่าซั่นนะ มันว่า
กินข้าวอิ่มพุ่นละ
บ่ได้ขึ้นค่ะพี่นัท ว่าซั่น พี่นัทก็สิมาหา แม่น ใครกลับบ้านก็สิแวะไปหาอยู่หลัง บ้านใกล้กันเนาะ
วิไลเกษตร ตะกี้ข่อยอยู่วิไลเกษตรแล้วจักอยู่
ติ
ก็เป็นเมียพ่อใหญ่นิพนธ์ จันทมานนั่นน่ะ ผัวยายอ่อนนั่นน่ะ ลุงหนามนตะกี้ข่อยยังว่า
อยู่ ฮู้จักกัน ยายอ่อนอยู่ดอกเนาะ
โอ้ ยายอ่อน
พ่อใหญ่นิพนธ์น่ะ มันฮู้จักดอกเนาะ วัชรินทร์ โสภาบุญ โสภาบุญ สวัสดีครับ
ข่อยเป็นคนบ้าน
แม่ยายนุก
ข่อยเป็นคนวิไลเกษตรเก่าเนาะ
พี่เมียเฉยๆ จ้า ลองพูดใจว่าได้หยังกินเป็นตาแซ่บแท้ น้องสวัยมาเด้อ สวัยมากินป่นกบ ป่นกบบินข้ามมาเมืองนอกพุ่นเนี่ย ป่นกบตำบักหุ่ง มาเที่ยวบ้าน อันวิสานฟามิลี่ แม่ยายจอย สวัสดีครับ พ่อใหญ่สวัย นำมนต์มา สวัสดีค่ะพี่สวัย
ว่าเผ็ดแต่เผ็ดดีดีเนาะ
มา มาหัวหน้า ว่าซั่น คุณบอกว่าฟังมาแล้ว ว่าซั่น
กินแล้วมียากิน เผ็ดอยู่ที่บักพริก จะตำแหลกเพิ่น
ป่นกบ ป่นกบไงแซ่บ ว่าซั่น กบไงมันแซ่บเนาะ อ้อ มันแซ่บ เสียไม่แล้วลูกข่อย บ่เอาถึง 30 นาทีดอก เอาแต่ 20 นาทีก็พอ สิได้เว้ากับลูก
เอาอย่างนี้
วัชรินทร์ สวัสดีครับ หน้ามนต์ทางใต้คู่ใจ สวัสดี หวัดดีค่ะ น้องสวัย ผู้กองดีจ้า คุณโอวา ผู้กอง ผู้กอง
เขาว่าเบิด 3,900
เออ
บ่ได้เบิด 4,000
เอากำไร
เอาดอก
น้องเสถียร บ้านน้องตะกูตะลุงเนี่ย น้องเสถียรน่ะ
ลำตะกูอ่ะ
ถ้าบ้านหัวลิงเนี่ย วัดงามๆ เนี่ย
ลำตะกู
อันนั้นมากินข้าว ยูทูบเบอร์มาพ้อกัน ยายจอยกับยายนัท มายามแม่จอยมาเข้าดาวอยู่พี่ สวัสดีครับพี่เสถียร มึงกังกบเนี่ยเด้อ ข่อยบ่ได้ออกหมด กระดูกกบ แซ่บแซ่บหนูนะ ป้าใสสวัสดี สวัสดีจ้า ขอบคุณนะคะเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ พี่เสถียรก็อยู่ใกล้กันกับผมแม่นซะเนาะ สาขาคือกันเนาะ สาขานำบ่ต้องเนาะ
กับมึงน่ะม่อน
เออ อยู่ใกล้กัน
โอ้ย กับบ้านดอนดูกับบ้านตะคุเนาะ ก็อยู่ใกล้ๆ กันนั่นล่ะ
สวัสดีคุณเสถียร
อายุฮอดไป
มาหน้าทักทาย
อายุบ้านอยู่ใกล้กัน
วันนี้เจอภาษาอังกฤษนะ อันไร อันใดอันไร <laughs> ขอบรุดปาก สวัสดีเด้อคุณภาษาอังกฤษ
อยู่บ้านตาหลุงใกล้บ้านหูลิงแม่น
อยู่บ้านตาหลุงไกลบ้านหนองหูลิง
มันตะกุตะหลุง
ข่อยก็มีจ้อยอยู่บ้านเดียวกันนะจ้า
โอ้ยคนละบ้านดอกบ้านน้องแสงกับบ้านน้องเคน
ย่างกันกิโลเดียว
อืม
ไอ้มันแค่กับบ้านหนองแสน
อืม ตอนนี้มันจอดกันนั่นแหละ
Hello my friend เอเซน พาปายาสลัด อันดรอยอันดรอย Thai food Thai food กบ
อันตริยาแม่นอันตร
ป้นกบป้นกบสารคามน้ำบ่ต้องน้องน้องกู้ใจว่า
เยอรมันนี่คนนี่ซื้อแบบนี้
บ้านตะลุงตะกี้ไปเอาเลขน้ำ พ่นปวกมาสั่นน้ำมัน
มึงน่ะม่วนปลาขาวหลายบ่น้องดูบ้านดอนดู
น้ำมันปลาขาวหายพ่อแม่จ้อยถามอยู่
น้ำแห้งไป
นุ่มหนามนสวัสดีจ้าน้องเสถียรทักทายด้วยค่ะน้องเสถียรมีสวนปาล์มสวนอันนั้นไหม
อืม
ลูกยังที่เขากินน่ะ
อืม อืมพลัง
เออแม่น แม่น นั่งคัตมากินเขาเด้อพี่น้อง
มีโตะอยู่บ่นั่งกินมัน
บ่ว่ามักบรรยากาศนั่งโต๊ะ
มันบ่ได้นั่น
นี่ละมันบ่ได้มันบ่ฟิน คุณออกมาเด้อกินข้าว
กัดมันนี่ใส่เขา ว่าก็ได้14นึง
นี่สิพ่อ
เขาบอกเลยยังนั่นน่ะเลย
ย้ายมาบ้านใหม่บ่มีแนวอาหารบ้านเฮาเลยเนาะค่ะพี่นะค่ะ ย้ายมาบ้านใหม่
อืม กินอาหารฝรั่งก็ได้เด้อแต่ว่าเขาบ่กิน
บ่มีแนวอาหารบ้านบ่ลืม <laughs> แม่น มักกินแม่คู่ใจ นี่แหละครับลูกทุ่งดี
กินอาหารฝรั่งก็ได้
อาหารฝรั่งพูดปลาทังโกก็มีดิพี่น้องเพีย
แต่ข่อยบ่กิน
แม่จ้อยเฮ็ดปลาทังโกพี่น้อง นี่จ้ะปลาทังโก ถ้าแก้เผ็ดตำหุ่ง <laughs> พูดนกสิมาเต้นใส่กินข้าวทีละ ไปเต้นอาหารหมอลำน้ำพูดนกกูเด้อพี่น้องผู้อยากมัน อยากคุยป้นกบพี่น้องโอ้ยแสบแสบป้นกบไหม
กินเบิดเด้อ
ฮะ
บ่เทถิ่มด้วยว่ะ
มันเทศเราก็ใส่ตู้เย็นไว้เนาะเสียดายโอ้ยเจ้าเมีย
เทถิ่มเราไป
อืม อืม
ฮะ
อันนี้10 นาทีก็พอ
อืมอีหา
ไปจากนาทีแล้ว
อีหา
อีก5 นาทีแล้วพี่น้อง แมวกินฝรั่งข่อยเมื่อยจ้าโอ้ย
งานอยู่ นะกินฝรั่งมัน
ไล่สดไล่สดกูนกว่าหนึ่งกบเป็นโตกระแสบเด้อครับแมนแมนเนาะ
เนี่ย มัน
สวัสดีจ้ายายแหวง
หนึ่ง
น้องแหวงน้องแหวงน้องแหวงมาสิ ยายหลานซี น้องแหวงมาได้หลามากินป่นกบขาดตะบกกอก
ข้อยกินอย่างเดียวเด้อข้อยบ่อยาก
พี่นัดดีจ้าขาดบักกอกมาบีบใส่ป่นกบน้องแหวงมากินข้าวอยู่บ้านพี่น้อง ป่นกบมาจากเมืองไทยพุ่นละล่ะ มามาจ้า อีก4 นาที กินบักพริกไงบักพริกหวาน
ตำบักหุ่งนี่บ่กินได้เผ็ดน่ะ อะไร
กินอยู่ อยู่ในใจเสมอสวัสดีจ้าล่ะมาแล้วกินข้าว หมากกอกบ้านเฮากำลังสุกแม่นแม่นแม่นนะนี่ล่ะล่ะ คุณนกคุณนกดีจ้าน้องแหวงทักทายคุณนกเด้อคุณนกไปถามเบิ่งหมอลำว่าเสียงวิหก
โอ้ยเนาะ ใส่บักกอกกับบักสมหม้อเนาะกับป่นแซ่บ
ไปได้บวงเนาะ
เคยกินบ่บักสมหม้อพี่น้องกับป่น
ยามใดพี่นัทสิกลับมา บ้านครับ โอ้ยหล่ะเอ้ย
พ่อแม่พ่อแม่ยายนะ
กลับพร้อมเนี้ยจอนี่ล่ะ <laughs> กลับพร้อมเนี้ยอีสานฟามิลี่นี่ล่ะพลังฟามิลี่ นุ่มหนามน น้องแหวงทักทาย
ยังเจ้าสิ
อยู่ในใจว่าพี่นัทสวัสดีครับสวัสดีจ้าอยู่ในใจ
พายายนัดไปงมปลาขาวอยู่อั่น น้องดอนดูตินุ่มหน้ามนต์
<laughs>
<laughs> ปีนั้นข้อยไปก็ไปงมปลาปีเพิ่นสูบแหม ปีเพิ่นสูบสระแหม ข้อยไปงมปลาอยู่นั่นแหละ
พวกไปหนึ่งเขากว้างมันง่ายคนนี้พี่น้อง
ปลาหลายบ่ปลาขาวบ้านดอนดู นุ่มหน้ามนต์ จะไปตึกปลาแท้บ่
ซินดี้ติ ฮัลโหล สว่างเด่นสวัสดีอยู่ในใจเสมอวันหน้าว่าเจ็บแบบ แม่ป้าสวัสดีครับอยู่ในใจทักทายคู่นกคู่นก คู่ใจคู่ใจคู่นกทักทายแล้วจ้ะ ซินดี้ติ
แม่นตัว
ฮัลโหลซินดี้ ไทยฟูดไทยฟูด
มากินนำกันเด้อ
มากินข้าวน้ำกันเด้อจ้าเหลือ11น้องแหวงมาขอบคุณจ้าน้องละ
ปลาปลายาสลัด
มีตำบักหุ่งพะพยาสลัด บ้านหน้าดีจ้าน้องแหวงทักทาย พะพยา ปอกปอกพี่น้อง บักพริกแหมผู้ใด ทำพริกไง
หวานๆกัดเข้าไปไง
บักพริกไง นุ่มหนามนอยู่บ้านดอนดูอยู่ไสครับ
อ่ะ
น้องเสถียรถามมาบ้านดอนดูอยู่
หน้าวิทยาลัยเกษตรสารคาม
หน้าวิทยาลัยเกษตร คุณน้องขอบคุณหลายๆเด้อล่ะ
ข้อยเห็น
แม่ก็สิลงแล้วล่ะลูก
ข้อยตอบให้ได้
ขึ้นมาทักมาทายพี่น้องว่ามากินข้าวนำกันเนาะ เอาซ้ำนี่แหละเนาะจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณน้องแหวง น้องคู่ใจ
นาทีหนึ่ง
ขอบคุณน้องเสือ ขอบคุณน้องหน้ามนต์ ขอบคุณรางวัลน้ำใจน้องเสือเด้อล่ะ ขอบคุณคุณนก ขอบคุณนะสิ้นดี คุณสิ้นดี ขอบคุณน้องเสถียรเด้อ น้องหนูนา อ๋อ รู้แล้วว่าซั่น น้องสบาย ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า โชคดีปีใหม่เด้อพี่น้อง ขอบคุณคุณครูใจค่ะ เอาพี่เสถียรบ่รู้ว่าซั่น เอาซ้ำนี่ล่ะเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อจ้า ให้อยู่ดีมีแฮง โชคดีปีใหม่เด้อ พี่นัดกลับบ้านสิจ้า <laughs> น้องแหวงว่าพี่กลับบ้านไปกินข้าวอยู่บ้าน พี่มายามพี่น้องแม่น้องแหวง มายามแม่จอยอีสานแฟมิลี่แม่ล่ะ อยู่เมืองเยอรมันคือกันนี่ล่ะ น้องแสงดาวมาแต่มากินข้าวละ เอื้อยสิลงแล้วล่ะ ขอบคุณหลายๆ ทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง โชคดีใส่ปีใหม่สุขุสุขคนเด้อค่ะจ้า ตอนนี้แหละเนาะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ สิ้นสุดเด้อ เนาะ นี่เนาะ ตกลงเนี่ย
อืม